ทั้งหมด 65 บาทค่ะพี่
กรณี ไม่เกิน200 ตารางเมตร สามารถยื่นคำร้องขอรับใบอนุญาต หรือหนังสือรับรองการแจ้ง พร้อมหลักฐานประกอบ ที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองประจวบคีรีขันธ์ ในวันและเวลาราชการดังกล่าว หากท่านประกอบกิจการสถานที่จำหน่าย
ขอบคุณมากนะคะรอสักครู่นะคะ
และสะสมอาหาร โดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานท้องถิ่น ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน6 เดือนหรือปรับไม่เกิน 50,000 บาท กรณีจัดตั้งสถานที่จำหน่ายอาหาร โดยไม่มีใบอนุญาต จำคุกไม่เกิน 3 เดือนหรือปรับไม่เกิน 20,000 บาท กรณีจัดตั้งสถานที่จำหน่ายอาหาร โดยไม่มีหนังสือรับรองการแจ้ง ตามพรบการสาธารณสุขพ.ศ. 2565 และ
กลางนะคะ ใช่เลยหนูแก้วเล็กแต่เพิ่มวิปครีมอันนี้พี่มีวิปครีม มีครับ ช็อกโกแลต5 บาท ยังวิปครีมใกล้หมดใช่ปะ มีมาสองกระเบื้อง สวยว่ะ
ตามจอดรถบนถนนสู้ศึก
เพราะว่าเสื้อตัวใหญ่หนูใส่แต่ก็ง่าย
ฝั่งด้านทิศตะวันตก ในวันที่ ตั้งแต่เวลา
ค่ะ
6 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา
แม่ได้แล้วขอบคุณค่ะ
ตั้งแต่หน้าร้านเป็นซุย ถึงจุดสิ้นสุดรถตรงมีค่า
พี่เลือกดูก่อนได้นะคะไข่มุกวิปครีมยังอยู่นะจ๊ะ
รวมระยะทาง 1 กิโลเมตรครับ ข่าวต่อไปนะครับ ประชาสัมพันธ์
เลือกดูเมนูก่อนได้สอบถามได้ค่ะไซส์เล็กไซส์กลางก็มีนะคะ
การแจ้งระบบเสียง เทศบาล ได้ทำ QR code แจ้งระบบเสียงและสายขัดข้อง และนำไปติดไว้ ที่เสาลำโพงเสียงและสายทุกจุดในเขตเทศบาลแล้ว
หรือชอบเข้มไมโลก็มี
หากท่าน พบเห็นระบบเสียงและสายขัดข้อง ให้ทำตามขั้นตอนดังนี้ครับ
เติมวิปให้หน่อย
1. เข้าระบบไลน์สร้าง QR code ที่ติดไว้ที่เสาลำโพงเสียงและสาย 2. แจ้งหมายเลขในชุมชน ที่ระบุอยู่ด้านบนเสาลำโพง
กระเด็นไม่หมด
หรือ